ครับ ตัวอย่างนี้เราจะมาว่าในเรื่องของการ AutoFill ของ Excel นะครับ การ AutoFill ของ Excel นั้นนะครับมีด้วยกันประมาณ 5 แบบก็คือ 1 เลข หรือว่าเลขลำดับนั่นเอง 1 2 3 2 4 6 1 3 5 7 9 นั่นเองนะครับ หรือ 10 20 30 40 อันนี้เรียกว่าเลขลำดับนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือรายการหรือเรียกกันว่า list นั่นเอง อย่างเช่น วันจันทร์ถึงศุกร์เดือนเป็นต้นนะครับ 3 ก็คือรหัส หรือเรียกว่าโค้ดอย่างเช่น EMP 01 EMP 02อะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วยอักษรแล้วตามด้วยเลข จะถือเป็นรหัสหรือโค้ดนะครับ สามารถทำการ AutoFill รันไปได้ ส่วน 4 ก็คือสูตรครับนี่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยของ Excel ก็คือการ AutoFill สูตรนั่นเองนะครับ เราจะสร้างสูตรที่คอลัมน์เดียวแล้ว AutoFill ใช้ไปตลอดแถวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของ Excel นั่นเอง และอันดับสุดท้ายก็คือการคัดลอกข้อความ เมื่อไม่สามารถที่จะรันได้หรือว่าเคลื่อนได้ก็จะเป็นการ Copy นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ AutoFill ที่เราจะมากล่าวกันนะครับ